ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ เอฟ ซี พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกทุกท่านนะฮะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้หยิบพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะ ก็เป็นพิมพ์เดียวกับคลิปเมื่อวานนี้ฮะ ก็เห็นว่า ท่านผู้ชม ที่ ดูช่องลุงลพบุรี สนใจพระ ชุดนี้นะฮะ ผมก็เลย นำที่มีอยู่นะออกมาทำคลิปให้ให้ได้ชม หลายๆองค์นะทีแรกคิดว่าจะนำเอามาทำแค่สององค์นะ แต่เห็นยอดการเข้ามาดู วันเดียวเกือบพันนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่เราได้หยิบ พระที่ชัดเจนนะของหลวงปู่ท่านสร้างไว้นะ นำออกมา ทำคลิปให้ท่านได้ชม ความเป็นจริงของมวลสารนะแล้วก็องค์พระนะ วันนี้จึงหยิบมาอีกหนึ่งองค์นะเพื่อมาทำ คลิปต่อให้ท่านได้ชมความเป็นจริงใน เนื้อมวลสารกันอีกนะเหมือนกับว่าเราเน้นนะเน้น ถ้าสามคลิปดูแล้วท่านจะเห็นว่าเนื้อมวลสารนะมัน เหมือนเหมือนกันนะเป็นพระชุดเดียวกันและพิมพ์เดียวกันนะที่สร้างพร้อมกัน และทั้งสามคลิปนี้ผมเชื่อได้ว่าถ้าท่านดูดีๆนะท่านจะได้ความรู้นะ มากนะใน เนื้อมวลสารขององค์พระนะว่า พระสมเด็จของหลวงปู่ท่านนะท่านสร้างด้วยมวลสารแบบไหนอย่างไรนะ ดูแล้วก็ให้พิจารณานะสามคลิปนี้ผมถือว่าได้ประโยชน์แก่ท่านที่เข้ามาชมนะ ได้เรียนรู้นะความเป็นจริง ผมก็ดีใจฮะที่มีคนสนใจและเข้ามาชมกันเยอะๆนะเพราะว่า อย่างน้อยมันก็เป็นความจริงนะและเป็นวิทยาทานหรือว่าเป็นความรู้ของท่าน นะดีกว่าท่าน ไปดูแบบประเภทว่าไม่ได้เห็นไม่ได้ศึกษาความเป็นจริงในในองค์พระนะฮะ ลุงลพบุรีจะเน้นมากนะเรื่อง องค์พระนะ วันนะนะจะเน้นนะเพราะว่าพระ จะแท้ไม่แท้ถึงไม่ถึงจริงไม่จริงมันก็อยู่ที่องค์พระหมดนะรวมทั้งมวลสารนะตัวนี้จะเป็นตัวการันตีและชี้บ่งบอกว่า เป็นพระของหลวงปู่ท่านสร้างหรือไม่นะก็แค่นั้นเอง เป้าและวัตถุประสงค์ของลุงลพบุรีก็คือเผยแผ่นะความเป็นจริง ที่มีอยู่จริงในองค์พระของหลวงปู่ท่านที่ท่านสร้างนะ ก็แค่นั้นเองนะ ถือว่า เอามาเผยแผ่กันเพื่อให้ เพื่อนๆน้องๆและ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมและได้เรียนรู้กันนะว่าจริงก็คือจริงเท็จก็คือเท็จ นะก็คิดว่าคงมีประโยชน์นะ กับคลิป สองสาม คลิปที่ลุงลพบุรีจะทำเน้นนะเน้น เพื่อให้ได้ดูและศึกษากันจริงๆนะว่าพระของหลวงปู่ท่านนะ เป็นอย่างไรอะไรต่างๆนะอ่ะโอเคนะคลิปนี้เราก็ไปชมกันต่อนะลุงลพบุรีก็ดูแล้วเห็นว่า มวลสารจัดจ้านนะองค์นี้ก็จัดจ้านมากนะ องค์นี้ท่านจะได้ความรู้เยอะมากนะเพราะลุงลพบุรีดูเบื้องต้นแล้วนะว่า มันชัดเจนจริงๆเดี๋ยวลุงลพบุรีจะซูมนะให้มาให้เข้ามาดูกันแบบชิดๆเลยนะว่า แต่ละชิ้นแต่ละมวลสารของหลวงปู่ที่ท่านใส่นะ ท่านสร้างยังไงทำยังไงเราก็พิจารณากันเอาเองนะลุงลพบุรีบางครั้ง จะไม่อธิบายนะให้ท่านดูและพิจารณาเอาเองนะทุกอย่างมันความรู้ก็อยู่ที่ตัวท่านนะ เดี๋ยวลุงลพบุรีอธิบายไปก็กลัวมันจะผิดนะเพราะว่าลุงลพบุรีก็พูดตรงๆว่า บางอย่างลุงลพบุรีเห็นนะมองในคลิปนะ ก็คือคุยง่ายว่า ตะลึงนะ ว่าเอ๊ะ แบบนี้มีด้วยหรืออะไรประเภทนะเราก็ไม่เคยเจอประเภทมวลสารแบบนี้นะ อ่ะโอเคนะก็ไปดูพร้อมๆกันกับลุงลพบุรีดีกว่านะ ไปดูกันที่กล้องขนาด พันเอ็กซ์ นะ เนี่ยนี่คือด้านหลังนะ นี่คือด้านข้างนะ ให้ให้เราดูนะว่า เนี่ยความจริงนะตึงแตกหดเหี่ยวยุบยับย่นนะ คราบแคลไซต์ดูพระแล้วไม่เนี่ย ไม่ได้หยิบไม่ได้แต่งไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในสภาพแบบเดิมๆนะเนี่ย มันแห้งก็อยู่แบบนี้นะเนี่ยเห็นไหม เป็นพระที่ ไม่ได้หยิบไม่ได้จับนะ ก็คิดว่า พระองค์นี้ชุดนี้นะ คิดว่าจะเป็นของของปู่นะ พ่อของพ่อลุงลพบุรีเองนะ ที่ ท่านเก็บไว้แล้วพ่อเสียไปลุงลพบุรีก็ได้มาคิดว่าคงใช่นะเพราะว่า ลุงลพบุรีก็ ดูมาแต่ปีหกสองนะจำไม่ได้นะแล้วอย่างหนึ่งก็ เราก็แค่ดูผ่านๆนะไหนที่ว่า อะไรไม่น่าสนใจก็จะไม่ดูนะ สำหรับชุดนี้ลุงลพบุรีไม่ค่อยได้ดูนะบอกตามตรงนะไม่ค่อยได้ดูคือหยิบแค่ดูนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เอาไปเก็บไปเก็บไปเก็บนะก็เข้าไปรวมกับชุดของท่านผู้พันนายทหารอากาศนะก็เลยไม่รู้ว่า ตกลงพระชุดนี้เป็นของปู่หรือว่าเป็นของ นายทหารอากาศนะแต่ครั้นี้จากการดูแล้วก็ ลุงลพบุรีนำเอามาทำคลิปนะส่วนมากนะ พระชุดนี้นะ คิดว่าคงไม่ใช่นะคิดว่าคงเป็นของปู่ลุงลพบุรีแน่นอนนะ เพราะมันมันไม่เหมือน กับชุดที่ว่าลุงลพบุรี ทำคลิปออกไปที่แล้วๆนะที่แล้วๆนั้นจะเป็น ชุดของท่านนายทหารอากาศนะ แต่ชุดของ คุณปู่ลุงลพบุรีนี้ลุงลพบุรีไม่ค่อยได้เอาหยิบออกมาเท่าไหร่นะคิดว่านะ อีกอย่างหนึ่งก็เห็นมันเป็นมวลสารแบบนี้นะลุงลพบุรีคิด มองอยู่ว่าเอ๊ะ มันดูมัน อะไรตอนนั้นยังไม่ได้เข้ากล้องนะชุดพวกนี้ไม่ได้เข้ากล้องเลยนะ จะไปเน้นแต่พวกพิมพ์หลวงวิจารณ์พิมพ์อะไรหลวงศิษย์อะไรนั่นนะก็ศึกษาจากคนอื่นเขาแล้วเราก็มาดู พระของเราเนี่ยว่าอันไหนเข้าเราก็มาทำคลิปนะลุงลพบุรีจะทำแบบนั้นนะ ตอนนี้ก็ทำไปหมดแล้วนะคราวนี้ก็เลยหยิบว่า องค์ไหนก็ได้นะ ยิ่งแปลกก็ยิ่งดีอะไรเพศนะออกมาทำคลิป แล้วคราวนี้ก็มาเจอเอาชุดนี้เข้านะมีอยู่ประมาณห้าหกองค์นะ ก็คิดว่าคงเป็นของคุณปู่แน่นอนนะแล้วคราวนี้ก็มาทำคลิปให้ท่านได้ชมกันนะ ลุงลพบุรีเห็นก็ ยอมรับนะว่า ตะลึงฮะ ที่เห็นมวลสารนะ ก็แค่นั้นเองตะลึงในมวลสารนะความชัดเจนในมวลสารแล้วก็ดูก็ มันพระมันก็ชัดเจนทุกอย่างนะชัดเจนทุกอย่างเลยนะไม่ว่าพิมพ์นะไม่ว่า ซุ้มไม่ว่าอะไรต่างๆนะมวลสารนะทุกอย่างมันมันเข้าหมดนะเนี่ยถ้าเราดูนะเห็นไหม นะถ้าเราศึกษาเราก็จะรู้ว่านี่คือพิมพ์ของใครนะและแกะด้วย พิมพ์อะไรนะพิมพ์พิมพ์นี้นะเป็นพิมพ์ หินนะฮะ เนี่ยแม่พิมพ์นะเป็นแม่พิมพ์หินนะฮะเนี่ย เป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะฮะเห็นนะเกตทะลุซุ้มเนี่ย ถ้าลุงลพบุรีไม่ได้ศึกษามาหรือว่าดู หรือว่าทำคลิปมาเยอะนะก็จะไม่รู้ว่าตกลง พิมพ์ของใครใช่ไหมถ้าแรกๆเอามาทำคลิปกันเลยนะก็จะไม่รู้อธิบายไม่ได้นะ แต่นี้ลุงลพบุรีก็ ทำคลิปออกมาตั้งสองร้อยกว่าคลิปแล้วก็ ความเคยชินกับการจับพระแล้วรู้เนื้อมวลสารแล้วก็รู้ พระพิมพ์แต่ละพิมพ์นะอะไรต่างๆนะเราก็ถือว่าเราก็ได้ประสบการณ์นะ ก็เลยหยิบขึ้นมาแบบนี้มาดูบ้างคราวนี้ก็เห็นนะ เห็นในมวลสารความชัดเจนในทีแรกก็สงสัย สงสัยว่าเอ๊ะมันทำไมมีแบบนี้ทำแบบนี้อะไรพวกนั้นนะ แต่พอดูลึกๆหรือว่าซูมมาดูจริงๆแล้วอื้อหือนี่สุดยอดเลยผมกล้าพูดแบบนี้นะ อ่ะโอเคนะเราเข้าไปดูกันที่วรรณะหรือมวลสารพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะดีกว่า ญาติท่านนิดหนึ่งนะพอดีลุงบุรีซูมเข้ามาเยอะนะเมื่อกี้นี้นั่งพิจารณาดูนะ ก็ซูมเข้ามาพันเท่านะดูมวลสารนะแต่ละตัวนะว่ามวลสาร มันเป็นยังไงอะไรต่างๆนะแล้วถึงค่อยมาทำคลิปนะ ข้อลุงลพบุรีสนใจเรื่องมวลสารมากกว่านะ มวลสารเป็นตัวชี้ชี้นำนะความเป็นจริงนะว่า พระแท้นะถ้ามวลสารชัดเจนแบบนี้นะมัน มันน่าศึกษามากๆนะลุงลพบุรีกล้าพูดแบบนี้เลยนะ ท่านดูนะเนี่ย มวลสารที่ฝังอยู่นะ เนี่ย ความแห้งนะหดเหี่ยวนะของเนื้อมวลสาร องค์พระนะ เนี่ย มวลสารต่างๆแต่ละตัวนะ เห็นไหม ญาตนะ ปรับให้ดูนะเนี่ย ความแห้งและก็มวลสารที่ฝังอยู่ในเนื้อ เนี่ย ดูเนี่ยความแห้งหดเหี่ยวตึงแตก ยุบ นะฮะ เป็นสิ่งที่เราหาชมแบบนี้ได้ยากนะ พระที่ถึงถึงนะ ชัดเจนนะ เนี่ยไม่มีคราบแคลไซต์แบบนี้นะเขาเรียกว่าแห้งหดลงไปแบบนี้เขาเรียกใช้น้ำมันตังอิวนะเนี่ย ดูแล้ว เป็นพิมพ์ที่หลวงปู่ท่านสร้างพิเศษจริงๆนะองค์นี้นะ ชุดนี้สี่ห้าองค์ที่ลุงลพบุรีมีอยู่นะอันนี้ก็มานำมาทำคลิปองค์ที่สามนะ เห็นไหมให้เราดู การแห้งหดเหี่ยวนะ ตึงยุบ และก็มวลสารนะที่ฝังอยู่นะเนี่ยผงดินสอเหลืองนะ เศษพระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ยการแห้งหดเหี่ยวนะเห็นไหม ของเนื้อนะน้ำมันตังอิวนะ เห็นไหมเนี่ย ความแกร่งนะ เห็นไหม ความเป็นธรรมชาตินะเนี่ย คือพระไม่ได้ใช้ถ้าพระใช้ปัดจับอะไรมันก็จะเป็นมันนะอันนี้มัน ไม่ได้แตะนะพระไม่ได้แตะเลย พระเก็บนะเนี่ย แต่ยอมรับว่าสะอาดจริงๆนะเนี่ยผงดินสอเหลืองนะเนี่ย ผงต่างๆนะเนี่ยคราบนะ เนี่ยซุ้มนะ เนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะกรวดสีเทานะเนี่ย เห็นไหมสีเขียวนะ พระกำแพงพระซุ้มกอเห็นไหม ผงสีต่างๆอันนี้ พระเกศนะเนี่ยเห็นไหม ลงมาที่เศียรนะเนี่ย เนี่ย อันนี้ใบหน้านะ นะการแห้งหดเหี่ยวคราบนะ เนี่ย มาแถวคอนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้ไหล่ขวานะนี่ซอกรักแร้นะลงมาหน้าอกนะนี่หน้าอกนะ เนี่ยหน้าอกเห็นไหม การยุบตึงแตกนะ เนี่ย อันนี้ไหล่ซ้ายนะนะซอกแขนนะ อันนี้แขนนะทิ้งลงมานะเนี่ย เนี่ยแขนนะตึงแตกยุบหดเหี่ยวนี่ฝ่ามือจดกันสองข้างนะนี่ขึ้นไป ตรงนี้นะแขนนะ ยุบไปนิดหนึ่งนะเนี่ยแขนนะเป็นร่องรอยการยุบนิดหนึ่งนะ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะมวลสารหลุดออกไปหรือว่ายังไงนะลุงลพบุรีก็บอกไม่ไม่ได้นะมันเป็นร่องรอยยุบอยู่นะ เห็นนะ อันนี้หน้าตักนะหัวเข่าขวานะ นี่ฝ่าเท้านะเนี่ยฝ่าเท้าเห็นนะเนี่ย สันหน้าแข้งนะเนี่ยเนี่ยมานี่นะ นี่เข่าซ้ายนะเนี่ยขึ้นไปชายจีวรนะลงที่ศอกที่แขนพอดีทิ้งลงมานะเห็นนะ เนี่ยชายจีวร นะพระกำแพงพระซุ้มกอ นี่มาฐานหมอนนะครับเนี่ยเนี่ย อันนี้ฐานหมอนนะพระกำแพงพระซุ้มกอ นะ เห็นนะ ชัดเจนแต่ละตัวนะสีเขียวสีขาวอยู่ด้วยกันนะแล้วก็เศษพระกำแพงพระซุ้มกอนะ นี่ผงดินสอเหลืองนะเนี่ยเห็นนะอันนี้ฐานหมอนนะ อันนี้ช่องว่างนะผงดินสอเหลืองนะอันนี้ฐาน อันนี้ฐานนั่นนะฐาน นี่ฐานสิงห์นะฮะ เห็นนะ คมขวานนะแล้วก็ ผงดินสอเหลืองนะเนี่ย ดูเนื้อผงดินสอเหลืองเนี่ยนะ เห็นนะ ผงดินสอเหลืองนะ พระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ย ดู นี่หัวฐาน นะนี่หัวฐานนะ หัวฐานสิงห์นะ หรือขมขวานนั่นเองนะเนี่ย มวลสารนะ ความชัดเจน นี่หัว ฐานสิงห์ที่เชิดขึ้นนะเหมือนหัวเรือนะ อันนี้ด้านขวานะอันนี้ฐานสี่เหลี่ยมคางหมูนะอันนี้ เห็นนะ แห้งหดเหี่ยวนะความชัดเจนนะผงสีเหลืองนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะ มีร่องรางน้ำนะ ฐานสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเนี่ยเป็นร่องรางน้ำตรงกลาง ตัดค่อนข้างสอดตรงนะริมนี้นะ นี่เราก็มาดูขอบซุ้มนะ เนี่ยขอบซุ้มเราก็จะเห็นพระกำแพงพระซุ้มกอผงสีเขียวนะเนี่ยขอบซุ้มนะการแห้งหดเหี่ยวยุบของขอบซุ้มนะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปนะอันนี้นู่นนะ นะขอบซุ้มทางด้านซ้ายนะเนี่ยเห็นนะ พระกำแพงพระซุ้มกอนะนี่นอกซุ้มนะนี่ขอบซุ้มนะ นะอันนี้ก็นอกซุ้มนะคะเนี่ยเนี่ยนอกซุ้ม นะขึ้นไปข้างบน อันนี้ก็ซุ้มนะเนี่ยซุ้ม ก็วิ่งวนมาเนี่ยเนี่ยแล้วก็มาเกตทะลุซุ้มตรงนี้นะ เอ๊ะเราก็ดูไล่ซุ้มบ้างนะเนี่ยไล่ซุ้มมาทางนี้นะมาซ้ายนะเนี่ย เนี่ยท่านได้ได้ชมนะเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอการหดเหี่ยวยุบนะแล้วก็เหล็กไหลนะ ผงสีเหลืองนะ พระกำแพงพระซุ้มกอนอกซุ้มนะนี่ซุ้มนะ นี่ในซุ้มนะเนี่ยในซุ้ม เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ยในฐานขอบซุ้มล่างสุดนะคันนี้เนี่ยขอบซุ้มล่างสุด พระกำแพงพระซุ้มกอนี่ขอบซุ้มนะเนี่ย ล่างสุดนะ เหล็กไหลไปดำนะเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอผงสีเขียวนะ ชัดเจนนะพระชุดนี้ผมยอมรับนะว่าชัดเจนทุกอย่างชัดเจนมากๆดูง่ายนะ ตรวจสอบกันได้แบบ ชัดๆเลยเดี๋ยวเราดูวันนะเต็มๆองค์พระหน่อยนะคันนี้ นี่นะวันนะ เห็นไหม มิตินะวันนะ สวยงาม ชัดเจน พิมพ์หลวงวิจารณ์ โอเคนะ เนี่ยเราดูด้านหน้าอะไรหมดแล้วเราก็ไปดูด้านหลังนะอันนี้ เห็นนะด้านหลัง ผงสีเหลืองนะ พระกำแพงพระซุ้มกอนะผงสีเขียวนะ ผงสีเหลืองนะ พระกำแพงพระซุ้มกอนะ เหล็กไหลไผ่ดำนะฮะเป็นก้อนใหญ่เลยนะ พระกำแพงพระซุ้มกอนะ มวลสารต่างๆของท่านนะเนี่ย ก็ดูรอบๆองค์พระเลยนะ เห็นไหมผงสีเหลืองผงสีเขียวพระกำแพงพระซุ้มกอการแตก ตึงหดเหี่ยวยุบยับย่นเห็นไหม เนี่ย เป็นไงฮะ <laughs> ชัดเจนไหมเนี่ย แต่ละตัวแต่ละอย่างนะการแห้งหดเหี่ยวยุบนะความแกร่งนะ ผงสีเหลืองนะเนี่ย ผงสีเขียวนะก็อยู่กับสีขาวนะเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอนะ ผงสีเขียวผงสีเหลือง พระกำแพงพระซุ้มกอนี่เหล็กไหลนะเนี่ยฝังเป็นเม็ดอยู่นะ แต่ละตัวแต่ละนั่นนะชัดเจนนะเนี่ย เหล็กไหลไฟดำนะเป็นก้อนใหญ่เลยนะ เนี่ยให้เราได้ดูความจริงมันมันชัดเจนพระ องค์นี้ชัดเจนมากนะก็เหมือนคลิปที่แล้วเมื่อวานก็เหมือนกันนะชัดเจนแบบนี้นะเนี่ย พระที่เราหาดูค่อนข้างยากเนี่ยดูฮะดูเหล็กไหลอยู่ในเนื้อ พระกำแพงพระซุ้มกอนะเห็นไหม ฝังอยู่ในเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอเลยนะเหล็กไหลนะ เนี่ยนี่ก็เหล็กไหลไม่ใช่พระกำแพงพระซุ้มกอแต่นี่เหล็กไหลนะ ที่ฝังอยู่นะเดี๋ยวซูมมาดูนิดนึง เราจะได้เห็นชัดๆนะว่า ทำไมมาฝังอยู่ในเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอเนี่ยดูนะ เห็นนะ เหล็กไหลนะฝังอยู่ในเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ย แล้วก็ชิ้นนี้ก็เห็นไหมผงสีเขียวก็ฝังในเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ย เหล็กไหลเม็ดเล็กๆก็มีนะเนี่ยเนี่ยฝังอยู่นะ เนี่ยอันนี้ก็เหล็กไหลนะเนี่ย เหล็กไหลเงินยวงนะ เนี่ย อันนี้ก็เหล็กไหลนะ อันนี้ดูน่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นพระเก่านะ พระที่แตกหักนะท่านก็มาตำป่นใส่นะพระสมเด็จที่แตกหักนะ ตำป่นใส่ในเนื้อพระอีกทีหนึ่งนะ นี่ เราดูกันนะความเป็นจริงนะเนี่ย เห็นไหมนะผงสีเขียว ก็มีทั้งผงสีขาวมีพระกำแพงพระซุ้มกอแล้วก็ เหล็กไหลนะฝังอยู่ในเนื้อนะ แล้วก็ผงมหาราชนะสีแดงเนี่ย เนี่ย ข้างลงบุรีก็อธิบายไม่ได้นะเพราะว่ามันอยู่ผสมกันหลายอย่างอยู่ในก้อนเดียวกันนะ เนี่ย ผงสีเหลืองนะเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอนะเนื้อ การยุบหดเหี่ยวของเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอนะพระเก่านะเนี่ย นะ เหล็กไหลไฟดำนะเป็นก้อนสีดำ กรวดสีเทานะเนี่ย ที่เม็ดพระธาตุลงลพบุรีจะเรียกนะเนี่ยเหล็กไหลอะไรต่างๆเนี่ย เห็นไหม เนี่ยกรวดสีเทา เนี่ย ดูก้อนนี้หน่อยอ่ะ ลุงลพบุรีซูมมาสักพันเท่านะอยากจะรู้อยากจะดูเนื้อในเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง เนี่ยให้ท่านได้ดูเนี่ย นี่ไงฮะอันนี้พระกำแพงพระซุ้มกอ เห็นไหม อันนี้เนื้อแท้นะการยุบยับย่นของพระกำแพงพระซุ้มกอของเก่านะที่นำมาใส่นะ ก็ยุบไปแบบนี้แล้วข้างในก็จะมีพวกเหล็กไหลมีอะไรต่างๆขวดสีเทาอะไรมีหมดนะในเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอนะเห็นไหม เหล็กไหลก็มีนะ มวลสารต่างๆนะเห็นไหมขวดสีเทานะมีให้เราได้เห็นนะเนี่ย โอเคนะคลิปนี้คิดว่าคงมีประโยชน์นะง่ายๆนะ เพราะทำมาแล้วสองคลิปนะพระชุดนี้คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สามที่นำมาทำคลิปให้ท่านได้ชมกัน นะ นี่เป็นองค์ที่สามนะที่ลุงลพบุรีหยิบมาทำคลิปให้ท่านได้ชมและได้ศึกษาเรียนรู้ความเป็นจริงในเนื้อองค์พระสมเด็จวัดระฆังนะที่หลวงปู่ท่านสร้างไว้นะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะซุ้มสมมาตรนะเหมือนกับคลิปเมื่อวานนี้ฮะเนี่ยมีร่องรางน้ำนะสี่เหลี่ยมคางหมูข้างล่างนะ และฐานสิงก็คมขวานนะชัดเจนนะเนี่ย นะฐานหมอนก็โอเคฮะ แล้วก็ท่านั่งสมาธิราบนะ ไหล่ซ้ายนะสูงก็ไหล่ขวาแล้วก็เป็นรูปตัว วี นะ สันลำคอมีนะสันแข้งชัดเจนนะฝ่าเท้าชัดเจนนะ พระเกศทะลุรู้สึกว่าองค์นี้เหมือนจะพาดซุ้มนะ นะ องค์นี้พาดซุ้มครับเนี่ยพาดซุ้มไม่ใช่ทะลุซุ้มนะเห็นไหมรอยพาดขึ้นมานะเห็นชัดเจนนะเนี่ย นะพาดซุ้มนะ โอเคถือว่าพิเศษอีกพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งที่ อีกองค์หนึ่งนะที่นำมาทำคลิปให้ท่านได้ชมได้เรียนรู้กันนะ ก็เมื่อชมแล้วเห็นว่าดีนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นสะพานบุญนะให้หลวงปู่ท่านคือเผยแผ่นะ ให้ผู้ที่ยังไม่รู้ไม่เห็นนะได้เห็นได้รู้ว่าความเป็นจริงในเนื้อพระสมเด็จนะฮะ หลวงปู่ท่านสร้างใส่อะไรไว้บ้างนะอย่างน้อยก็เป็นพื้นฐานในการศึกษาข้อมูลความเป็นจริงนะ ที่เราได้มีโอกาสได้ชมลุงลพบุรีก็มีโอกาสได้มาทำคลิปให้ท่านได้ดูนะ ก็ทำมาสองร้อยกว่าคลิปนะฮะเพิ่งมาเจอพระชุดนี้เองนะ นะทำที่แล้วมาก็จะหยิบแต่พระของ ท่านนายฐานอากาศที่หลวงปู่ให้ไปเก็บมานะมาทำนะส่วนมากนะ แต่พอมันหมดพระชุดนั้นแล้วนะของนายฐานอากาศแล้วลุงลพบุรีก็เลย หยิบเอาทางของคุณปู่ออกมาดูบ้างนะก็พอมาดูก็เห็นมันแปลกๆดีก็เลยหยิบมาทำคลิปซะเลยนะ ก็ได้เห็นอะไรต่างๆความเป็นจริงในองค์พระได้ศึกษากันนะก็ถือว่าเป็นโชค ของทุกๆท่านที่ได้เข้ามาชมและเรียนรู้กัน ที่คลิปของลุงลพบุรีนะ ก็คลิปนี้คง เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองทำอะไรกันนิดนึงเกือบไปไหมล่ะ อืมเกือบลืม <laughs> ลองทางแม่เหล็กกันนิดนึงนะ เหล็กไหลเยอะแบบนี้ โอ้ฐานหนาเนี่ยฐานมันหนา นะฐานมันหนา แม่เหล็กลุงลพบุรีก็ไม่ได้มาตรฐานนะ เมื่อไม่มาตรฐานนะ การดูดมันอาจจะเบานะแล้วฐานมันหนาพอฐานหนาแล้วมันจะค้ำนะทำให้เราดูด มันจะไม่ค่อยไปนะ ก็เดี๋ยวหาวิธีการลองลองใหม่ โอเคนะ ล้มใส่นะฮะล้มใส่ ก็ต้องหาหน่อยนะเพราะว่าฐานมันหนานะมันค้ำนะแล้วแม่เหล็กเราไม่ได้มาตรฐานด้วย ฐานมันค้ำเวลานั้นมันก็ดูดดูดลำบาก อีกทีนึงก็ลองดู อ่าล้มใส่นะโอเคก็ใช้ได้ฮะ ไม่แรงแล้วก็ไม่เบา แต่พระฐานหนานะเนี่ยหนาปึ๊ดเลยนะ ก็ไม่เป็นไรฮะก็ ถือว่าล้มใส่แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ คิดว่าคงมีประโยชน์แก่ท่านที่เข้ามาชมคลิปลุงลพบุรีนะก็ขอให้ท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะแล้วก็ส่งกระจายเป็นสะพานบุญนะ เผยแผ่ให้ คนได้ชมได้เรียนรู้กันให้ได้เข้าใจว่าความจริงของพระสมเด็จวัดระฆังของหลวงปู่ท่านนะฮะท่านสร้างไว้มันมีอะไรนะลักษณะมันเป็นยังไงนะ ก็ถือว่าลุงลพบุรีก็ทำหน้าที่ฮะเผยแผ่นะ และทุกท่านได้มาชมก็ถือว่าเป็นสะพานบุญนะก็กระจายเผยแผ่กันต่อไปนะลุงลพบุรีก็ ถือว่าทำ เผยแผ่ให้หลวงปู่ท่านนะ สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ